BMN ผนึกกำลัง BEM เปิดตัว Metro Mall แหล่งช็อป ชิมชิลในสถานีรถไฟฟ้า MRT สาขาใหม่ล่าสุดที่ MRT ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กับ Metro Mall Feel Good Food Aroi จะ mood ไหนก็อร่อยได้ฟีล ชูคอนเซปต์ Food Hub จุดนัดพบแห่งใหม่ของฟู้ดเลิฟเวอร์ใจกลางเมือง ที่รวมอาหารอร่อยราคาโดน ทั้งอาหารคาวหวาน เครื่องดื่มจัดเต็ม พร้อมเปลี่ยน mood ให้ฟินกับของอร่อยได้ทุกวันกับฟู้ดมาร์เก็ตที่จะหมุนเวียนกันมาจัดกิจกรรมแบบ สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีพัก หวังดึงกำลังซื้อดันยอดขายให้ร้านค้าในพื้นที่ ประเดิมความอร่อยช่วงแรกแบบกูเมมาร์เก็ตเชน ซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านฟู้ดรีเทล นำร้านค้าที่ได้รับการการันตีรสชาติและคุณภาพจัดฟู้ดมาร์เก็ตตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
ในแง่ภาพรวมของ BMN แล้วกันนะครับ ในแง่ของ BMN เองเราเองนะครับ ก็บริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์ทั้งทั้งในระบบ MRT รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็บนทางด่วนนะครับ เพราะฉะนั้น BMN ดูแลในแง่ของพื้นที่เชิงพาณิชย์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โฆษณานะครับ ที่เราทราบกันดีนะครับ พื้นที่พื้นที่ร้านค้านะครับ ทุกวันนี้เราก็มีพื้นที่ร้านค้าเปิดมากมายนะครับ ก็ทยอยเปิดหลังจากโควิดที่ผู้โดยสารกลับมาใช้บริการเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของพื้นที่ที่รอการพัฒนาตอนนี้เราก็เริ่มทยอยพัฒนาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็เป็นสถานีล่าสุดนะครับที่เราเปิดเป็น food hub นะครับ แล้วก็ในแง่ของ สามสิบแปด สถานีของรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินเอง เราก็มีพื้นที่กิจกรรมมากมายนะครับ ในแง่ของในอนาคตอันใกล้เราก็จะเปิดพื้นที่ในแง่ของคล้ายๆเมโทรมอลล์นะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ สถานีส่วนต่อขยายลอยฟ้านะครับ ก็จะทำสเกลคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าบนสถานีลอยฟ้านะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ใต้ดินครับ แน่นอนครับว่าเราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ มีผู้โดยสารโตขึ้น แล้วก็ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เองก็เป็นระดับโลกระดับประเทศนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมายนะครับ สิ่งที่เรา BMN เองเราไป study นะครับ สิ่งที่ เรียกว่ามาเติมเต็มไลฟ์สไตล์ให้กับผู้โดยสาร หรือคนที่จะมางานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ซึ่งเราก็ไฟเอาว่าในแง่การจะเติมความสุขให้กับผู้โดยสาร หรือคนที่มาใช้บริการคืออะไรนะครับ แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องอาหารการกินนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเรามาทำเป็น food hub นะครับ feel feel good food อร่อยนะครับ แน่นอนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่เราได้กินหรือทานอาหารที่อร่อย มันทำให้เรามีความสุขในแง่ของการเดินทางนะครับ เป็นเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับ เพื่อมาสร้าง value added นะครับ ให้กับพื้นที่ในสถานีรถไฟฟ้า MRT ของเรานะครับ แล้วก็มาเติมความสุขให้กับผู้โดยสารนะครับ เติม benefit ต่างๆ ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่สามารถแวะเวียนมานัดพบปะเพื่อนฝูง หรือมาช้อปปิ้งมาทานข้าวกับเพื่อน หรือมานั่งคอยหรือมาเดิน งาน exhibition ต่างๆ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อาจจะเหนื่อยแล้วก็สามารถที่จะมาพักผ่อนนั่งรอเพื่อน หรือมานั่งทาน อะไรต่างๆที่เราคัดสรรและจัดสรรไว้ให้ที่สถานีแห่งนี้ครับจากเดิมตอนที่ยังไม่เปิดศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วก็ช่วงโควิดนะครับ ตอนนี้เราพบว่าผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมประมาณ สองหมื่น นะครับตอนนี้ประมาณ หกหมื่น แล้วนะครับ average นะครับเพราะว่าในแง่ของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เองก็ไม่ได้มีงานทุกวันแต่ว่ามีทุกอาทิตย์นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผู้โดยสารก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ เกิดขึ้นจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เองนะครับมีออฟฟิศต่างๆที่เปิดขึ้นมากมายนะครับซึ่งแน่นอนอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราไปทำการ study มาแล้วก็ไฟเอาว่า สิ่งที่คิดว่าเราจะมาเซิร์ฟนะครับความต้องการของผู้โดยสารหรือมาสร้างความสุขให้เขาคืออะไรนะครับก็เป็นที่มาของ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ Metro Mall เรามีกลุ่ม Target และ Character ที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราติดตาม ในแง่ของพื้นที่ Metro Mall นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีสวนจตุจักรพหลโยธินนะครับอย่างล่าสุดที่เราเปิดไปพหลโยธินแล้วก็ทำเป็น Art Destination เพราะฉะนั้นสถานีต่างๆจะมี character ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เซตหรือ สร้าง Metro Mall รูปแบบของกิจกรรมหรือรูปแบบของมอจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่เรียนว่าสถานีแห่งนี้ความต้องการของผู้โดยสารคือเรื่องของอาหารนะครับก็เลยเป็นที่มาของ Food Destination เป็น Food Hub ครับเพราะฉะนั้นสถานีต่างๆจะไม่มีรูปแบบ ที่เหมือนกันเป๊ะๆแต่อาจจะมีคล้ายคลึงกันบ้างนะครับแต่ว่าในแง่ของคอนเซปต์แล้วจะไม่เหมือนกันครับ Metro Mall นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเรามีความตั้งใจนะครับที่จะมาเซิร์ฟเรื่องของความอร่อยนะครับเรื่องของอาหารเมนูเด็ดนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้วัน grand opening นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับจาก partner ที่น่ารักนะครับของ Gourmet Eat นะครับที่มา จัดสรรนะครับนำเมนูอาหารอร่อยต่างๆมาในงานวันนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่า เรามีแผนของการปรับเปลี่ยนเมนูนะครับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้มีไม่ให้เกิดความจำเจของเมนูนะครับแน่นอนว่ามันจะมีทั้งเมนูที่เป็น เป็นช่วงของตามเทศกาลด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นเมนูหลักที่ เอาไว้ให้บริการกับผู้โดยสารเองเพราะฉะนั้นรูปแบบของเมนูก็จะปรับเปลี่ยนตามความต้องการของผู้โดยสารด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับแวะเวียนมา เที่ยว ชิมอาหารอร่อยที่สถานีเมโทรมอลล์แห่งนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เดต้านิวครบสดทุกข่าว